อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่สาววันนี้แม่บ้านนะคะพี่พบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะหนึ่งองค์ห้าร้อยเออหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ สำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าอ่ะ มีเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะพี่ เหรียญรัชกาลที่ห้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่านะคะพี่เก่าสภาพผ่านการใช้งานค่ะขอบสตังนะคะพี่ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนค่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่ห้าหลังช้างสามเสียนค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นพระกิ่งครองตะเคียนค่ะพี่จ๋ากิ่งครองตะเคียนเนื้อโลหะนะคะพี่เหมือนจะเป็นตะกั่วหนักๆค่ะพี่จ๋าพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะด้านหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่ กิ่งคลองตะเคียนเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ อ่ะหมายเลขที่สามเป็นพระเนื้อผงพิมพ์สมาธิค่ะพี่จ๋าพระเนื้อผงพิมพ์สมาธิค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขสามค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะสามารถแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะอ่ะหมายเลขที่สี่เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการคุกลักนะคะพี่ลักล่อนๆปิดทองค่ะพี่ทองล่อนๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สี่ค่ะพี่พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่จ๋าลักล่อนเก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ พระปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋า ปิดตาหลังแบบเก่าสวยค่ะพี่มาพร้อมการเลี่ยมเก่าแบบนี้นะคะพี่จ๋าเป็นเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานนะคะพี่พระปิดตาหลังแบบสามร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะหมายเลขที่หกเป็นปรกนะคะพี่จ๋าปรกเนื้อผงหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่ปรกเนื้อผงหลวงปู่มหาศิลาค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้นะคะพี่เป็นเนื้อผงด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่มหาศิลาค่ะ ปรกหลวงปู่มหาศิลาแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่หกค่ะอ่ะหมายเลขที่เจ็ดเป็นเหรียญพระแก้วนะคะพี่ เหรียญพระแก้วหลวงปู่ชานะคะพี่จ๋าวัดหนองป่าพงอุบลราชธานีค่ะ เหรียญพระแก้วนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าแปดเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ ขุนแผนวัดบ้านกลางเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่จ๋านี่เป็นพระขุนแผนค่ะ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขที่แปดแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นขุนแผนเนื้อผงหลวงปู่ดูนะคะพี่นี่ค่ะมาพร้อมการเลี่ยมมีร่องรอยการทาทองนะคะพี่จ๋าขุนแผนเนื้อผงหลวงปู่ดูค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่จ๋าด้านหลังมีตราปั๊มนะคะพี่ค่ะเป็นปั๊มตรานะพี่นะแล้วก็มีตะกรุดหนึ่งดอกค่ะขุนแผนหลวงปู่ดูเนื้อผงนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่เก้าค่ะหมายเลขที่สิบเป็นหนุมานนะคะพี่จ๋าหนุมานหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะคะพี่พร้อมการเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้แบบนี้ค่ะมาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่พี่มีร่องรอยการเจาะรูนะคะพี่จ๋า หนุมานพร้อมเลี่ยมนะคะพี่หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้ค่ะอ่ะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาองค์เล็กแบบนี้ค่ะ พระปิดตานะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะเป็นพิมพ์สองหน้าสามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่เสมาเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าแบ่งปันนะคะพี่พี่แบ่งปันพี่พี่ที่สามร้อยบาทค่ะเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบหมายเลขสิบสองค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ายันหลังชัดสวยค่ะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขที่สิบสามค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะพี่จ๋าพ่อแก้วสองสี่ห้าเก้าค่ะพี่พศลึกนะคะพี่จ๋าสภาพผ่านการใช้งานค่ะเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยสองสี่ห้าเก้านะคะพี่ เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้าหนึ่ ห้า แปดศูนย์หกห้า ค่ะ โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อแก้ว สามร้อยบาท หมายเลขที่ สิบสาม ค่ะ สิบสี่ เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่มีชื่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋า ปู่เอี่ยมเก่าสวยค่ะพี่เป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ใต้ฐานมีร่องรอยการตอกชื่อนะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ พระปิดตาสายวัดสะพานสูงสามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบหกเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อพิมพ์ยืนนะคะพี่ปู่สุขปากคลองค่ะเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ด้านหลังนี่ค่ะพี่มีอักขระลายยันต์มีชื่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขสิบหกแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นพระวัดพลับนะคะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์สมาธิพร้อมการเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะพี่พระวัดพลับพิมพ์สมาธินะคะพี่จ๋าเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงเก่าแบบว่าพี่มาแบบแขนยาวๆแบบนี้ค่ะ พระปิดตาเนื้อผงเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะพี่จ๋าส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่องค์นี้เป็นหมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเก้าเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเนื้อผงคุกลักนะคะพี่มาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขสิบเก้านะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจค่ะพี่แจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ ด้านหลังมีรอยจานลักย่นมีจานนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้านะคะพี่จ๋ายี่สิบเป็นพระเนื้อดินเอ่อเป็นเบาๆเป็นเนื้อดินนะพี่นะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่องค์นี้เป็นพระเนื้อดินพิมพ์สามเหลี่ยมมีร่องรอยการลงรักค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ อ่ะยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อนนท์นะคะพี่จ๋า พ่อนนท์วัดหนองโพนครนายกนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อนนท์ค่ะ หลวงพ่อนนท์วัดหนองโพนครนายกค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะอ่ะหมายเลขยี่สิบสองค่ะพี่ยี่สิบสองเป็นซุ้มกอค่ะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ซุ้มกอเก่าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เสมาปู่เอี่ยมนะคะพี่นี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่สามมาแบบนี้เลยค่ะพี่ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่าค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินค่ะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่องค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋ารูปภาพไม่ชัดเจนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะหมายเลขยี่สิบห้าเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆเลยค่ะ ปิดตาเนื้อโลหะพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋า ปิดตาเนื้อโลหะนะคะพี่ เก่าสวยค่ะหมายเลขที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะยี่สิบหกค่ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อพระลีลาเนื้อชินนะคะพี่เป็นลีลาเนื้อชินนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่เนื้อชินเก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า อ่ะหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดหนองน้ำเขียวนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดหนองน้ำเขียวชลบุรีนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเป็นเหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะพี่จ๋าผิววิ้งดูสวยนะคะพี่อ่ะ สภาพยังดูไอ้นี่อยู่นะคะพี่ขาดูดีอยู่เนาะพี่เนาะผิวยังดูวิ้งดูสวยค่ะนี่ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดหนองน้ำเขียวชลบุรีนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยมสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะเก่าสวยค่ะพี่อ่ะหมายเลขยี่สิบแปดนะคะพี่จ๋าเป็นตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดลูกอมนะคะพี่ขามีร่องรอยการถักเชือกแบบนี้ค่ะ เป็นลงรักถักเชือกไว้นะคะพี่จ๋าเล็กๆนะคะพี่ด้านในนี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นตะกั่วหรือทองแดงน่าจะเป็นตะกั่วนะคะพี่สีเหมือนตะกั่วค่ะ อ่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบเก้าเป็นพระพรหมหลวงปู่ดู่ค่ะพี่จ๋าพระพรหมเนื้อผงหลวงปู่ดู่ค่ะ พิมพ์สี่เหลี่ยมหน้าตาชัดเจนนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่นี่เลยค่ะด้านหลังมีรอยจานชัดสวยเลยค่ะพี่อ่ะพระพรหมหลวงปู่ดู่นะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงค่ะพี่หมายเลขที่ยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสามสิบค่ะพี่จ๋าเป็นพระพรหมเนื้อผงเช่นกันค่ะพี่องค์นี้เป็นครูบาบุญชุ่มนะคะพี่จ๋า พระพรหมเนื้อผงครูบาบุญชุ่มสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่เขียนว่าครูบาบุญชุ่มนะคะพี่จ๋ามีอักขระลายยันปั๊มยันแดงๆแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระพรหมครูบาบุญชุ่มหมายเลขสามสิบ สามร้อยบาทค่ะสามสิบเอ็ดเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะพี่พระขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่ๆต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ขุดสะหลวงปู่เผือกสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะยี่สิบเออสามสิบสองค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะพี่สามสิบสองเป็นหลวงพ่อโตเนื้อดินนะคะพี่จ๋าวัดบางกระทิงค่ะพี่ พระเนื้อดินหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะคะพี่จ๋า มีร่องรอยการลงรักแดงๆนะคะพี่ ลักลอกล่อนออกมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อโตสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสองค่ะ สามสิบสามนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงนะคะพี่จ๋าพ่อสวงวัดชีปะขาวค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะอ่ะสามสิบสี่ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ แตกลายงาเก่าสวยค่ะสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพค่ะ หมายเลขที่สามสิบสี่นะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่พี่แจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพสามร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะอ่ะแตกลายงาเก่าๆหมายเลขสามสิบสี่ค่ะสามสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นวัดเกตค่ะพี่สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตมาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขที่สามสิบห้านะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋า อี พี แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่พี่พบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบหกเป็นพระร่วงค่ะพี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่ นี่ค่ะน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่สีออกตะกั่วแบบนี้นะคะพี่จ๋า พระร่วงหลังรางปืนสามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่พี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะส่งฟรีนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่จ๋าสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนหมายเลขโทรศัพท์นะคะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า